ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนครับผม มื้อนี้สิพามาเฮ็ดข้าวจี่กินครับ กับบรรยากาศหนาวๆลานหิมะ นอกบ้านครับผมมาเบิ่งครับ มื้อนี้ก็สิมีข้าวจี่เนาะชุบไข่ ยามเช้าครับเบิ่งครับ ข้าวจี่แล้วก็สิมีเมนูของเราก็คือ มีหมู หมูอันนี้ปลาร้าครับ เดี๋ยวจะมาย่างกันก่อนย่างหมูไปก่อนเนาะครับ แล้วก็สิมีน้ำจิ้มอีกครับ หมูปลาร้านี่หมักไว้แต่มื้อวานครับ กับบรรยากาศยามเช้าครับผมกับลานหิมะหลังบ้านครับ บรรยากาศหิมะปรอยๆครับตอนนี้ มาแซ่บนำกันครับตอนเช้าครับ อาหารเช้าเนาะ ตอนนี้ก็คือจั่งครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะครับ มามาครับ มาเบิ่ง ย่างไปก่อนครับ ไฟกำลังดีๆเลยครับพี่น้อง หมูมันสุกยากเนาะเดี๋ยวข้าวจี่เราย่างทีหลังครับ กับบรรยากาศสวีเดนครับตอนนี้ติดลบประมาณสิบองศาครับ นอนมื้อคืนคิดฮอดคิดฮอดบ้านเนาะครับหน้าหนาว ก็เลยโอ้อยากกินข้าวจี่ร้อนๆกับบรรยากาศหนาวๆจั่งซี้เนาะก็คิดฮอดบ้านเราหน้าหนาวเนาะครับ คิดฮอดพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่บ้าน เดี๋ยวเราก็สิมา ย่างเริ่มย่างกันก่อนเนาะ ชุบไก่ก่อนครับข้างหนึ่ง ครับ เมนูเด็ดครับดูครับ เดี๋ยวขอย่างไปก่อนเนาะครับเดี๋ยวมาเบิ่งที่ว่ามันสิสุกแล้วครับ ตอนนี้ ต้องใส่เวลาด้นเนาะครับ นี่ก็สุกแล้วเนาะครับเนาะ มามามาครับ เอา จวดจวดนำกันครับตอนเช้าครับ มาครับ อืม เอาพี่น้อง กับน้ำพริกปลาร้าครับ นั่งกินข้าวกับพ่อกุ้งไหม
ไม่
ไม่กินหรอ นี่ก็มี หมูเนาะครับเนาะ เขาเอ่นว่าหมูปลาร้าครับ มีผัก ผักเขามีแตงกวามีถั่ว มีหน่อไม้เนาะ อืม อืม สุดยอดเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวจี่เนาะพี่น้อง จีนฮ้อน กินกับแจ่ว สุดยอดเลย นะครับ แจ่วแจ่วพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนฮ้อน กับบรรยากาศหนาวๆเนาะครับ สุดยอด อืม เนี่ย
จ้า
ระวังตกนะลูก
อะไรนะ
ระวังตก
โอเค
มามากินข้าวกับพ่อไหม
แล้วกินข้าวแล้วพ่อ
เหรอมาลองกินไหม
เออไม่
เนี่ย
กินข้าวแล้วนี่เราอิ่มแล้ว
กินแล้วบอก
อิ่มแล้ว มัวมีมัวมี
พ่อค่ะข้าวเหนียวปิ้งอร่อยมาก
อะไรนะ
เนี่ย
ไม่
กินข้าวเหนียวปิ้ง
สวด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 มา
กินคำหนึ่งไหม มันกรอบไหม
อืม
เนี่ยอ่ะ ให้ยายอยากเข้ามาเนาะ ข้าวเหนียว ไม่อยากกินข้าวเหนียว
คิดฮอดบ้านบ่ครับพี่น้อง ผู้ใดที่อยู่ต่างประเทศเนาะ พ้อบรรยากาศจั่งซี้ คิดฮอดบ้านแรง <laughs> อืม สุดยอด มามามาครับ ข้าวเช้าข้าวเช้า อืม บรรยากาศครับ ลานหิมะ หลังบ้าน ฟังเสียงครับ อืม กรุบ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  หอม หอมเต้าถ่านเต้าถ่าน เย็นมือ จวดจวด หมูมะนาว เป่าก่อนเนาะ <laughs> หอนครับ อืม กินแต่ข้าวจีกับแซ่บ ห้อยแต่เกลือครับข้าวจีน่ะ ก็กินกับน้ำปลาร้าอย่างหน่อย ได้ครับ ปลาร้า หมกปลาร้าแล้วก็ ย่างพริกย่างหยังขั่วตำหอม เนาะ กับบรรยากาศหิมะโปรยๆครับเห็นบ่ ค่อยๆ บรรยากาศโคตรได้เลยครับ อืม สุดสวนน้ำกัน คุยคุยพี่น้อง อืม จวดจวด มึงควันออกปาก <laughs> สุดยอด ครับผมพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังเฮาก็สิมาเบิ่งว่าเฮาสิมาเฮ็ดหยังกินกันอีกครับ ถ้ามักคลิปก็ขอให้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันด้วยนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ